ฉันสั่งไม่ใส่น้ำตาลนะ
ไม่ใส่ไม่ได้
ไม่ใส่ไม่ได้หรอเจ๊ปกติฉันไม่กินน้ำตาล
ไม่ใส่ไม่ได้เนี่ยมันสูตรร้านเจ๊อะไม่ใส่มันก็กินไม่ได้ซะคุณน้องคุณน้องอย่าเถียงเจ๊เจ๊ขอร้อง
เฮ้ยเจ๊นี่แต่ฉันเป็นลูกค้านะเจ๊
ลูกค้าก็แล้วแต่แต่เนี่ยมันสูตรร้านเจ๊เจ๊ตำขึ้นมาแล้วกินไม่ได้เนี่ยอย่ามาเถียงเจ๊นะร้านเจ๊เจ๊รู้ดีสิ
ยังไม่ได้เถียงสักคำเลยฉันพูดเฉยๆไม่ได้เหรอเจ๊
ไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมก็เพราะว่ามะม่วงเนี่ยมันเป็นแบบนี้
มันเป็นยังไง มันเปรี้ยวเหรอ
Yes sir
แล้วนี่เจ๊ใส่มะม่วงกี่ลูก
ลูกเดียวจ้ะเห็นไหมเนี่ยลูกเดียว
มันเยอะไปใส่ครึ่งลูกก็พอฉันกินไม่หมดหรอก
นี่ไม่ได้ใส่ครึ่งลูกแล้วอีกครึ่งลูกเจ๊จะไปขายให้ใครล่ะคุณน้องเนี่ยยังไม่เคยชิมฝีมือเจ๊เลยทำไมจะกินไม่ได้ฮะนี่ร้านส้มตำนะจ๊ะคุณน้องไม่ใช่ร้านอาหารตามสั่งเพราะฉะนั้นอย่าขัดใจเจ๊
เฮ้ยนิ้ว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 
คุณน้องเนี่ยเรื่องมากเหมือนกันนะคะเนี่ย
โอ้ยเจ๊ไม่สับให้ละเอียดหน่อยเหรอดูสิยังเป็นซิ้นเป็นตอนอยู่เลยอะ
คุณน้องมีฝันไหมคะมีฝันก็เคี้ยวไปค่ะนี่สากกระเบือยันเรือรบมีไปก็ต่ำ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 นะคะเดี๋ยวก็ละเอียดเอง <laughs> มาจ้า
สแกนจ่ายนะเจ๊
ได้จ้า
เรียบร้อย
ได้แล้วจ้าคุณน้อง
โหได้เยอะจังเลยอ่ะห้าสิบบาทได้เยอะขนาดนี้เหรอเนี่ย
จ้าเพราะว่า ขาก็ยาวบอดี้มันให้
จ้า ฉันยอมเจ๊จริงๆโอเคเจ๊สวยสวยสวย ฉันไปแล้วนะเจ๊ไว้วันหลังจะมาอุดหนุนใหม่นะจ๊ะเจ๊เนยคนสวยแซ่บ
จ้าบายบาย
แม่คะหนูกลับมาแล้วค่ะ หนูซื้อตำมะม่วงปลาร้าของโปรดแม่มาฝากด้วยนะคะ
อ้าวเยลลี่กลับมาแล้วเหรอ งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะพี่ส้ม ผมไม่รบกวนพี่ละ พี่ก็ดูแลตัวเองดีๆล่ะ เดี๋ยวผมจะมาเยี่ยมหาพี่บ่อย
อ๋อแม่คะ สมุดบัญชีเงินเก็บแม่อยู่ไหนอะคะ
ลูกจะไปทำไมหรอ
พอดีว่าวันนี้เงินเดือนออกแล้วหนูก็ได้โบนัสเพิ่มด้วยนะคะหนูจะเอาเงินเนี่ยไปฝากเพิ่มไว้ในบัญชีเงินเก็บแม่ด้วยค่ะไหนๆก็จะไปฝากเงินที่ธนาคารแล้วหนูจะเอาสมุดบัญชีแม่ไปปรับเล่มให้ด้วยค่ะ
ๆ นี่อยู่นี่
บัญชีเงินเก็บแม่ฉันไปอยู่กับคุณได้ไงอะ
อ๋อพอดีฉันยืมใช้ก่อนนะช่วงนี้เดือดร้อนนิดหน่อย
นี่คุณมาขอเงินแม่ฉันอีกแล้วเหรอ
นี่พี่ส้มพี่เลี้ยงลูกยังไงอะถึงให้มาว่าให้ผมแบบเนี้ย
เยลลี่ไม่เอาลูกไม่พูดแบบนั้นขอโทษนะให้เขาซะ
เยลลี่พูดอะไรก็ระวังหน่อยฉันเป็นน้องชายพี่ส้มมีศักดิ์เป็นน้าเธอนะขอเงินอะไรกันฉันก็แค่ยืมไปใช้ชั่วคราวก่อนเฉยๆ มีเมื่อไหร่เดี๋ยวฉันก็เอามาคืนนั่นแหละ
เป็นนางงั้นเหรอคะอย่าหาว่าฉันอย่างนู้นอย่างนี้เลยนะคะการที่มายืมเงินคนอื่นแล้วใช้คืนเขาเรียกว่ายืม แต่การที่ยืมไปแล้วไม่ใช้คืนอ่ะเขาเรียกว่าขอค่ะ
ฉันเป็นน้องชายแม่เธอนะ เงินแม่เธอก็เหมือนเงินฉันนั่นแหละมาพูดแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะ
ใช่ค่ะเป็นพี่น้องกันก็จริงแต่มาขอเงินแม่ฉันทุกสามวันห้าวันแบบเนี้ยเขาไม่เรียกขอค่ะเขาเรียกว่ามารีดไถค่ะ
<laughs> เพราะแม่นั่นแหละแม่ไม่น่าทำให้ผมเกิดมาเลยอ่ะแม่ทิ้งผมไปทำไม ตอนเนี้ยขนาดพี่สาวเพียงคนเดียวก็ยังไม่รักผมเลยอ่ะ
เยลลี่แม่ว่า
พี่ส้ม ถ้าแม่ที่จากไปอ่ะเห็นว่าพี่สาวไม่ช่วยน้องชายตัวเองอ่ะ แม่ต้องไปไม่สบายมีห่วงแน่ๆเลยอ่ะ
ถ้าคุณยายรู้นะ ว่ามีลูกชายไม่เอาไหนแถมมาเกาะพี่สาวกินแบบนี้คุณยายคงจะเสียใจแน่เลย
นี่เยลลี่เธอเองก็เป็นลูกแง่ของเงินแม่เหมือนกันนั่นแหละดูแต่งหน้าแต่งตัวเขาสิ ดูก็รู้ว่าคนอย่างเธอไม่มีปัญญาซื้อเองหรอกถ้าพี่ส้มไม่ซื้อให้ฉันก็เป็นน้องชายพี่ส้มเหมือนกันทำไมพี่สาวจะให้เงินน้องชายตัวเองไม่ได้
ฉันจะบอกอะไรให้นะคะ เสื้อผ้าของฉันเครื่องประดับของฉันทุกชิ้นฉันใช้เงินที่ตัวเองหามาซื้อค่ะ ฉันไม่ได้ขอแม่เลยสักบาท
ก็นั่นไงยังไงเธอก็มีเงินใช้เองไม่ต้องขอเงินพี่ส้มใช้แล้ว งั้นเงินพี่ส้มอ่ะก็ให้ฉันใช้ซะจะเป็นอะไรไป
อย่าหวังว่าจะได้เงินนี่ไปง่ายๆเลยค่ะ
นี่เยลลี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ ฉันเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือจากพี่สาวตัวเองเธอเป็นแค่ลูกอะมายุ่งอะไรด้วย
พอกันได้แล้ว อย่าทะเลาะกันเลย
พี่ก็ดูลูกพี่ดิถึงผมกับลูกพี่จะมีอายุไล่เลี่ยกันแต่ผมเป็นน้านะ
ใช่แกพูดถูกแกกับเยลลี่อ่ะมีอายุไล่เลี่ยกัน แต่แกเป็นน้ามีอายุมากกว่าแต่เยลลี่อ่ะเขาไม่เคยขอเงินฉันเลยสักบาทตั้งแต่พี่เขยแกตายจากฉันไปตอนนั้นอ่ะ เยลลี่เพิ่งจะเข้ามหาลัยต้องทำงานพาร์ทไทม์ไปด้วยเรียนไปด้วย เพราะไม่อยากให้ฉันลำบากอยู่คนเดียวแล้วแกล่ะตอนที่ฉันลำบากไม่เหลือใครอ่ะ แกไปอยู่ที่ไหนแกไม่เคยยื่นมือมาช่วยเลยสักครั้ง
ก็ตอนนั้น ผมเพิ่งจะมีงานทำอ่ะ ผมจะเอาเงินที่ไหนมาช่วยพี่แล้ว
ต่อไปเนี้ย ถ้าจะมาขอเงินแม่ฉัน ต้องถามความเห็นจากฉันก่อนว่าฉันยินยอมไหมฉันจะไม่ยอมให้คุณนะมาเอารัดเอาเปรียบแม่ของฉันตลอดชีวิตหรอกนะคะนี่ฉันยังเรียกว่าคุณก็ยังถือว่าฉันให้เกียรติอยู่นะคะถ้าคุณมาที่นี่ทำดีกับฉันกับแม่ฉันก็ยังจะนับถือว่าคุณเป็นญาติอยู่แต่ถ้าคุณมาแล้วทำนิสัยแบบเนี้ย นูนค่ะ ทางกลับบ้านของคุณอยู่ทางนู้น เชิญค่ะ บ้านหลังเนี้ยไม่ต้อนรับคุณ เชิญ
นี่ มันจะมากเกินไปแล้วนะได้งั้นก็ตัดขาดกันไปเลยลำบากขึ้นมาก็อย่ามาเรียกหาฉันก็แล้วกัน
ไม่อยู่แล้วค่ะ เราสองคนแม่ลูกถึงจะลำบากแค่ไหน ก็ไม่เคยไปรบกวนใคร
เยลลี่ลูก ชีวิตนาเฮดอะน่าสงสารนะลูกคุณยายลูกอะเขามีนาเฮดตอนที่อายุมากแล้วแต่ท่านก็จากไปไวมาก นาเฮดอะคงลำบากไม่น้อย
แม่คะ แม่จะสงสารคนอื่นก็ได้นะคะ แต่แม่อย่าใจอ่อนยอมให้เขาเอาเปรียบสิคะแม่ แม่จะช่วยเหลือคนอื่นนิดๆหน่อยๆหนูไม่ว่านะคะ แต่การที่เราช่วยเขาแล้วเขาไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเลย แม่ให้ครั้งแรก แม่ก็ต้องให้ตลอดไปค่ะแม่ คุณน้าเขาลำบากก็จริงค่ะแม่ แต่เขาก็ขี้เกียจมากเหมือนกันค่ะ ทุกวันนี้หนูไม่เห็นเลยนะคะ ว่าคุณน้าเขาจะดิ้นรนพยายามทำอะไรเองสักอย่างเลยอะการที่เราช่วยเหลือคนอื่นมากไป ผู้รับที่เขาคอยแต่จะรับจากคนอื่น จะกลายเป็นพวกนิสัยเสียนะคะ
เยลลี่ลูกแม่ขอโทษนะที่ผ่านมาแม่คงทำให้ลูกลำบากแล้วก็เดือดร้อนมากเลยใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะแม่ มันผ่านไปแล้ว ต่อไปเนี้ย เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ
ได้จ้ะ
งั้น นั่งค่ะแม่ นี่ เรามากินตำมะม่วงเจเนย ฉลองที่วันนี้เราตัดพวกขี้ขอออกไปจากชีวิตได้ค่ะ ตัดได้ตัด พวกขี้ขอ รบกวนคนอื่นจนเป็นนิสัย ผ่านไปสิบปี มันก็เหมือนเดิม ฉันจะไม่ยอมใส่ชุดดำเด็ดขาด แม่ฉันยังไม่ตาย
เยลลี่ นี่แกเป็นบ้าอะไรเนี่ย
ตราบใดที่ยังไม่เจอศพแม่ ต้องจำว่าแม่ยังไม่ตายไงพี่ พี่ปอ รถคันสีดำคันนั้น รถคันนั้นคันสีดำพี่
เยลลี่ แกใจเย็นๆก่อนได้ไหม
คันเมื่อกี้พี่ รถคันสีดำคันเมื่อกี้ รถคันสีดำ
เยลลี่
รถคันสีดำ รถคันสีดำคันนั้นรถคันสีดำ
เยลลี่ แกเป็นอะไรเนี่ยใจเย็นก่อนได้ไหม ฉันว่าแกต้องกินยาก่อนนะ
ฉันไม่อยากกิน
แกต้องกิน แกจะได้ดีขึ้น ไม่งั้นแกจะเป็นบ้าจริงๆนะเยลลี่
ฉันไม่ได้บ้านะพี่
พี่รู้ พี่ขอโทษ พี่แค่เป็นห่วงเวลาแกเห็นภาพหลอนไปเองไง ช่วงนี้แกเป็นบ่อยไปนะ
ฉันขอโทษพี่ เพราะเรื่องของแม่ ฉันก็เลยเป็นแบบเนี้ย
พี่รู้ว่าแกเสียใจ พี่ก็เหมือนกัน แต่พวกเราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้หรอกนะ แม่ตายแล้วจริงๆ ป่ะ กลับบ้านพักผ่อนดีกว่า
ค่ะ พี่ฟ้าพี่ฟ้า พี่อย่าเพิ่งไปเลยนะฉันกลัวรถคันสีดำจะมาหาฉันอีกอะเมื่อวานมันบอกให้ฉันระวังตัวด้วยนะพี่
เยลลี่ฉันบอกแกแล้วไงว่ามันเป็นภาพหลอนที่แกคิดไปเอง ไม่มีรถสีดำอะไรนั่นหรอก นี่แกได้กินยาบ้างไหม ไม่ได้กินเลยสินะ นี่หมอให้ยาแกมาเพราะอยากให้แกอาการดีขึ้นนะ
พี่ ฉันอยากไปกับพี่ด้วยอะมันคงดีกว่าการที่ต้องอยู่คนเดียวแบบนี้ นะพี่พี่ฉันไปด้วยนะ
ฉันรู้นะ ว่าแกถือหุ้นบริษัทของแม่เยอะกว่าฉัน แต่ตอนนี้แกไม่มีสติพอจะทำอะไรทั้งนั้น เพราะฉะนั้นแกอยู่บ้านอะ ดีแล้ว
พี่ฟอ พี่ ฉันอยากไปช่วยงานที่บริษัทด้วยอะฉันไม่อยากอยู่เฉยๆอะ ไม่งั้นฉันคงเป็นบ้าตายแน่เลยอะพี่ฉันไปด้วยนะนะพี่นะพี่พอ
ไม่ เรื่องงานที่บริษัทเดี๋ยวฉันจัดการเอง ส่วนแกกินยาแล้วก็พักผ่อนซะ เห็นไหมมัวแต่คุยกับแกลืมเอกสารเลยเนี่ย
รถคันสีดำ รถคันสีดำพี่ปอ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 รถคันสีดำพี่พี่ปอรถคันสีดำมันอยู่นี่พี่พี่ปอเปิดประตูให้ฉันหน่อยพี่ปอรถคันสีดำพี่ฉันกลัวเปิดประตูให้ฉันหน่อย พี่ปอรถคันสีดำมันอยู่นี่พี่ พี่มานี่ รถคันนั้น รถคันสีดำมันอยู่หน้าบ้านเราพี่ฉันกลัว
โอ๊ยแกเป็นอะไรนักหนากับรถสีดำเนี่ย
พี่ไม่เชื่อฉันเหรอ งั้นพี่มาดูนี่ พี่เห็นหรือยังพี่เห็นหรือยัง
รถสีดำจริงๆด้วย
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่ามี มันเป็นคันเดียวกันที่ทำร้ายแม่เราเลยพี่
เยลลี่ใจเย็นๆสิรถสีดำมีเยอะแยะไป
ไม่อะฉันมั่นใจฉันมั่นใจว่าเป็นคันนั้นแน่นอนที่ทำร้ายแม่เราอะ
นี่ เยลลี่ ถ้าแกไม่เชื่องั้นเอางี้เดี๋ยวเราไปดูกัน
ไม่เอาอะพี่ฉันกลัว
ไปเถอะนาอยู่กับพี่ไม่ต้องกลัวหรอก ไป ไปไม่ต้องกลัวหรอก นี่เห็นไหมไม่เห็นมีอะไรเลยแกเลิกคิดได้แล้วว่ารถสีดำทุกคันจะทำร้ายแก
พี่เฟอร์พี่เฟอร์ให้ฉันไปด้วยเถอะนะพี่อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวนะฉันขอร้อง
ใจเย็นสิเนี่ยตำรวจก็ยังไม่รับโทรศัพท์พี่เลยเดี๋ยวพี่จะออกไปสถานีตำรวจให้พวกเขามาเฝ้าหน้าบ้านเราไงแกจะได้รู้สึกปลอดภัย ใจเย็นก่อนนะเยลลี่เดี๋ยวแกเข้าบ้านแล้วก็กินยาซะ แป๊บเดียวเดี๋ยวพี่ก็กลับ พี่สัญญา
ช่วยด้วย ช่วยด้วย อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ปล่อยฉันไปเถอะนะ ช่วยด้วย แม่ แม่ แม่ยังไม่ตายจริงด้วย แม่ แม่คะ
เยลลี่ เยลลี่เหรอลูกหนูหนูมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะลูก เยลลี่หนูเป็นอะไรไม่รู้ นี่แกปล่อยลูกสาวฉันไปเดี๋ยวนี้เลยนะแกต้องการอะไรอะ เงินเหรอ ฉันมีเงินเยอะนะแกต้องการเท่าไหร่อะว่ามาเลยแกต้องการเท่าไหร่บอกมาเลยฉันจะจัดให้เดี๋ยวนี้เลย
ปล่อยพวกเราไปเถอะนะนะฉันขอร้องอะ
แกไม่ปล่อยลูกสาวฉันนะ
ก็เงินนั่นแหละ คือสิ่งที่ผมอยากได้ แต่คุณเสนอช้าไปนะครับ เพราะว่ามีคนอื่น เขาให้เงินผมมาจบชีวิตพวกคุณสองคนแม่ลูกไปก่อนหน้าแล้ว เสียใจด้วยนะครับ
อะไรนะ
ไม่ไม่นะ ปล่อยลูกสาวฉันไปเถอะถ้าจะฆ่า ก็ฆ่าฉันคนเดียวเถอะนะ
คุณยังเป็นคนที่ห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเองอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ ใจเย็นนะ ผมรับงานเข้ามาก็จริง แต่ผมยังไม่เห็นเงินเลย ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่ผมต้องตัดสินใจ ว่าจะเลือก ความกตัญญู หรือว่าเงิน
พูดบ้าอะไรของนายเนี่ยปล่อยพวกเราแบบนี้เลยนะ
สงบปากสงบคำไว้เถอะ สาวน้อย คุณผู้หญิงคงจำผมไม่ได้ใช่ไหมครับ ตอนนั้นผมยังเด็ก แล้วพ่อผมก็เพิ่งออกจากคุก ด้วยข้อหาที่เขายังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ตอนนั้นพวกเราสองคนลำบากมาก ไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับ แต่คุณผู้หญิงสงสาร แล้วก็เมตตาพวกเรา รับพวกเรามาดูแลและก็เลี้ยงดูอย่างดี ถึงแม้สุดท้าย ชีวิตพวกเรามันจะกลับไปบัดซบเหมือนเดิมก็ตาม แต่บุญคุณนั้น ผมไม่เคยลืมนะครับ
ฉัน ฉันจำได้แล้ว นายเป็นลูกของจ่าดับเหรอ ฉันจำนายกับพ่อของนายได้นะ แล้วทำไมตอนนี้ นายถึงกลายมาเป็นแบบนี้ล่ะ
ถ้าแม่ฉันดีกับนาย แล้วทำไมทำกับพวกเราแบบเนี้ย
ก็เพราะถ้าผมปฏิเสธ ก็จะมีคนอื่นมาทำงานนี้อยู่ดี และคนอื่นที่ว่า เขาอาจจะไม่ได้กตัญญูอย่างผมหรอกนะครับ
ใครเป็นคนจ้างนาย
ถ้าพวกคุณสองคนรู้ว่าเป็นใคร พวกคุณจะต้อง ตะลึง
บอกพวกเรามาเถอะนะ ว่าใครกันที่เกลียดพวกเรานักหนา ถึงกล้าทำกันขนาดนี้
งานไปถึงไหนแล้ว เร็วๆหน่อยได้ไหม อีกไม่กี่วันก็จะมีการแต่งตั้งประธานบริษัทคนใหม่แล้ว ฉันต้องรีบจัดการนางแก่นี่
ครับ เดี๋ยวผมจะรีบจัดการให้ แต่อย่าลืมค่าจ้างที่เราตกลงกันเอาไว้นะครับ
รู้แล้วนะแกก็จัดการให้เรียบร้อยซะ
ผมเองก็คิดไม่ถึงเหมือนกัน ว่าคนที่จ้างผม จะเป็นลูกสาวของผู้มีพระคุณของผม
ไม่ ไม่จริง เป็นไปไม่ได้
ไม่จริง ทำไมพี่สาวฉันต้องทำแบบนั้นด้วย
ผมก็ไม่รู้ พวกคุณคุยกันเองแล้วกัน ผมจัดการนัดให้พวกคุณสามคนแม่ลูกได้เคลียร์ปัญหากันละ ส่วนผม ก็ยืนรอมอบตัวอยู่ที่นี่ พวกคุณแจ้งตำรวจได้เลย
ขอบใจมากนะ เยลลี่ลูกแม่ แม่ไม่คิดเลยว่าเฟิร์นจะทำแบบนี้
ทำไมพี่ทำแบบนี้กับคนในครอบครัวตัวเองได้
แล้วจะทำไม แกไม่สมควรได้สืบทอดธุรกิจอะไรของแม่ทั้งนั้น ส่วนแม่ แม่ก็โง่ จริงๆแล้วบริษัทนั้นต้องเป็นของฉันสิไม่ใช่ของพวกแก จำเอาไว้มันเป็นของฉันไม่ใช่ของพวกแก
คุณผู้หญิงครับ ทำไมคุณผู้หญิง ถึงไม่แจ้งให้ตำรวจจับผมไปด้วยล่ะครับ
ฉันรู้ว่าลึกๆแล้วนายเป็นคนดี ฉันอยากจะให้โอกาสนายเพื่อแก้ไขในสิ่งที่นายทำไป ถ้านายอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ ฉันจะให้งานนาย นายจะว่ายังไง
งานอะไรเหรอครับ
เป็นบอดี้การ์ดของฉัน กับลูกสาวของฉัน
จริงเหรอครับ ขอบคุณนะครับ ที่ให้โอกาสผม
ฉันก็ต้องขอบคุณนายเหมือนกัน ที่นายไม่เลือกทางที่ผิด